ครับพาท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องดร.กรสุขเกษมนะครับ วันนี้เราได้มาติดตามงานมาดูแลนะครับ สวนเป็นไร่ข้าวโพดนะครับ ที่ยืนอยู่ข้างๆผมก็คือพี่เกตนะครับหรือเจ้าของแขกพี่เกตสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมธนพัฒน์ดำเนินรายการนะครับในช่องธนกรสุขเกษม วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของพี่เกตเจอภัยแล้ง
ใช่ค่ะ
ปลูกมาได้อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ข้าวโพด
45 วันแล้วค่ะ
45 วันพี่เกตบอกตอนนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจ
ใช่
เจอภัยแล้ง แต่เท่าที่เราดูเนี่ยเปรียบเทียบกับสวนใกล้เคียงเนี่ย ของเขานี่หนักกว่าเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาแห้งมากๆแล้วก็ต้นจะเตี้ย
ใช่
แปลงข้างๆนู้นที่เราถ่ายทำกันไปเมื่อสักครู่นี้เขาอายุมากกว่าของพี่เกดประมาณ2 อาทิตย์ไหม
ค่ะ2 อาทิตย์กว่าสามเกือบ3 อาทิตย์ค่ะ
เกือบ 3 อาทิตย์แต่จะเห็นว่าของเขาต้นเล็กกว่าเตี้ยกว่าแกรนกว่า
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลอย่างพี่เกด นี่ครับ เดี๋ยวให้น้องตีซูมเข้ามาจะเห็นถึงแม้จะเจอกับภัยแล้งอย่างนี้นะครับ ก็ยังมี เขาเรียกว่า ใบหรือต้นที่มีคุณภาพยังไม่ถึงกับแห้งแล้งมาก
ใช่ค่ะยังไม่ถึงกับแบบแห้งแล้วเป็นช่วงระยะออกเขาเรียกว่าออกดอก
ออก
ออกดอกก็ออกแบบ
เกสรตัวผู้ ครับ
ออกแบบสมบูรณ์
ครับ ก็เดี๋ยวพร้อมที่ถ้าเกิดเขาออกมามีฝักมีไหมแล้วช่วงนั้นก็จะมาทำการดูแลกันอีกทีหนึ่ง ที่พูดเบื้องต้นพี่เกดมีความรู้สึก เรียกว่ายังไง เราไม่อยากให้ข้าวโพดเราต้องแห้งเลยต้องทำการดูแลอีกรอบหนึ่งในการใช้
ใช่ค่ะ
RD2551
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่16ใช้ RD2551 ฉีดไปหนึ่งรอบแล้วค่ะ แล้วก็ตั้งฝนไม่ตกเลย แต่เรามาดูข้าวโพดใบก็ไม่ถึงกับเหี่ยวแห้งมาก ก็เป็นที่พอใจค่ะ เพราะมันเป็นช่วงที่ ออกเขาเรียกว่าออกดอกพอดี ออกดอกอ๋อใช่ละ
ครับ
ออกดอก
เวลาฝนไม่ตกแดดจะค่อนข้างรุนแรงมากที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ครับ นี่ขนาดยังช่วงสายๆนะยังไม่ถึงยังไม่ถึง10 โมง10 โมงเช้าโดยประมาณยังไม่5 โมงยังไม่เที่ยงยังไม่บ่ายเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเขาได้สู้ภัยแล้งได้นะครับโดยการใช้ RD2551 นะครับเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ทำให้ต้นพืชมีคุณภาพในการต่อสู้กับภัยแล้งกระทั่งโรคแมลงเองพี่เกด ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ไม่ ไม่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 ค่อยมีค่ะ
ไม่ค่อยมีนิดหน่อยน้อยมากซึ่งไม่มีผลกับการเจริญเติบโตเขาเลยนะครับ
ใช่มีจะใช่ อย่างต้นเนี่ยค่ะถ้าแบบถ้าจะเจอแรงหนักมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์แต่อันนี้ของเราสมบูรณ์ สมบูรณ์ ไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่า มันเจอภัยแล้งเนาะ
ครับ
แต่ใบมันยังตั้งยังเขียวอยู่
ครับก็จับยังมีความชุ่มน้ำอยู่ครับครับก็ถือว่าเขาก็ยัง
มันส่วนใช่มีความชื้น
มีคุณภาพดีกว่าสวนใกล้เคียงหรือไร่ใกล้เคียงที่เขาไม่ได้ใช้ RD2551 นั่นเอง
ใช่ ถึงจะเหี่ยวมันก็เหี่ยวไม่มากอะค่ะเนี่ย
ครับ
ใบสวยค่ะแต่เราจับเราสัมผัสได้เลยว่า
ครับ
มันยังมีความชุ่ม
ครับ
ความเขาเรียกว่ามันใบมันยังสด
ใช่ครับนั่นก็คือยังมีคุณภาพใบที่ยังสามารถที่จะปรุงอาหารได้
ใช่ค่ะ
ครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทำการดูแลโดยการใช้ RD2551 กับโดรนในการทำงานเดี๋ยวเราจะไปคุยกับทีมโดรนที่อยู่ฝั่งนู้นกันพี่เกตว่าเขาจะดูแลพี่เกตยังไง
ค่ะ
เทคนิควิธีการดูแลในช่วงต้านภัยแล้งภัยร้อนเนี่ยทำกันยังไงติดตามไปดูตรงนั้นครับผมครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงช่วง ของทีมงานโดรนนะครับที่จะทำการดูแลสวนพี่เกตเนี่ยพี่เกตนี่คือน้องซีนะครับ
ครับครับ
น้องซี ก็เป็นหนึ่งในมูลนิธิน้องซีน้องแนะนำชื่อนามสกุลให้ท่านก่อนช่องตอนซูนะครับ
ชื่อณัฐพล Sukkasem ครับ ชื่อเล่นชื่อสีครับ ทำหน้าที่บินโดรนเกษตรครับ
ครับอยากให้น้องซีพูดว่าตั้งแต่มาดูแลที่เนี่ยพัฒนาการเขาเป็นยังไงเริ่มต้นเขาอยู่ระดับไหนความสูงต้นใบต้นเป็นยังไงลองครับ
ก็มาครั้งแรกจะอยู่ที่ระดับเอวฮะ
ครับ
ตอนนี้ขึ้นมาอกแล้ว
อ่ะ มีอก
สูงขึ้นฮะ แล้วก็ต้นใหญ่แล้วก็หนาใบ
แล้วก็
มีความหนาขึ้น มีความเข้มเขียวขึ้นครับ
เราพ่นด้วยของ
RD 251
RD251
ครับ
ของส่วนของมูลนิธิหรือของซีมาทำเองนี่คือ2ครั้ง
ครับ
ส่วนของพี่เกตจัดการด้วยตัวเองโดยการใช้โดรน จ้างมา1ครั้ง
ค่ะ
รวมทั้งหมด3ครั้ง ก็อย่างที่เมื่อกี้คุยกับพี่เกตในสวนอ่ะเนี่ยถ้ามองมุมนี้นะ จะเห็นได้เลยว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับของส่วนที่ไม่ได้ใช้กับของเราจะเห็นกระทั่งสีใบเอง เนี่ยอยากให้น้องตีช่างกล้องเราแพนไปข้างหลัง นะครับแพนไปข้างหลังให้ท่านผู้ชมดูในขณะที่เราพูดเลยว่าเราไม่ได้มีการตัดต่อภาพแต่อย่างใดนะครับนี่คือหน้างานจริงนะครับ ในจะเห็นนะครับฝั่งขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นไร่ของอีกเจ้าของหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้ RD2551 ส่วนทางซ้ายมือที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยต่อจากขวามือเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็น ไร่ของพี่เกตเนี่ยนะครับที่เป็นเจ้าของสวนที่อยู่ข้างๆผมข้างๆเราตรงนี้ มองไปนี่คือเห็นความแตกต่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นสีความเข้มของใบไม่ว่าจะเป็นขนาดของความสูงต้นใช่ไหมครับน้องซี
ครับ
นี่ก็เป็นผลงานของน้องซีนะครับที่ได้มาดูแลใช้ RD251 แล้วก็พี่เกตด้วยที่ได้ร่วมกันดูแลนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าการส่งเสริมภาคการเกษตรของมูลนิธิท่านดร.กร
ครับ
สุขเกษม
ครับ
โดยท่านประธานดร.กร สุขเกษมของเราใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวให้น้องซีพูดว่า เราใช้โดรนกับ RD2551 เนี่ยใช้ส่วนผสมอะไรยังไง
เราใช้ RD 2551ใส่ในน้ำนะฮะ
ครับ
ปริมาณ
25 ลิตรครับ
25 ลิตร ต่อน้ำ10
ต่อ RD
RD 25 ซีซีต่อน้ำ10ลิตรครับ
อ๋อคือ RD 2551 25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ เป็นสูตรเข้มข้นครับ
อ๋อ เป็นสูตรเข้มข้น ครับ
เพราะว่าโดรนเนี่ยจะพ่นเป็นละอองใช่ไหมพี่
อืมครับ
มันก็จะเป็นละอองเล็กๆนะ
ครับ
มันโดนนิดเดียวมันก็ได้แล้ว ครับ
ก็คือพอเขาแตกเป็นไอในอากาศพืชก็ดูดซึมได้ทางปากใบได้เลย
ดูดซึมได้เลยครับ
ก็ไม่ถ้ารดน้ำนี่เปียกพืชยังกินอะไรไม่ได้ต้องรอระเหยเพราะฉะนั้นบางคนเข้าใจว่าต้องรดให้เปียกแต่จริงแล้วเป็นละไอปุ๊บเขาก็ดูดใช้เลย
ครับ เป็นไอเป็น ใช่
ก็ถึงทำให้มีประสิทธิภาพแบบนี้นะครับสำหรับสารเสริมประสิทธิภาพ
ครับ
RD 2551นะครับ น้องซีทำงานมาเยอะเยอะมากขึ้นเนี่ยทีมงานโต
ครับ
มีน้องเข้ามาร่วมงานด้วยถูกไหม
ครับครับตอนนี้มีน้องใหม่เข้ามา
ทีก็เป็นเทรนเนอร์เป็นครูฝึกเป็นทั้งทุกอย่างที่ดูแลให้เขาโตในด้านงาน
ครับฝึกด้วย ครับ
ซีเดี๋ยวซีลองแนะนำน้องน้องเชิญน้องเข้ามาในร่วมกับกล้องหน่อย
ครับ เชิญน้องแพรครับ
เดี๋ยวให้น้องแพรแนะนำตัวซีสัมภาษณ์น้อง
ครับ ชื่อ
ชื่อชยานีดวงดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ
มาเป็นผู้ช่วยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ <laughs> กำลังฝึกน้องอยู่นะครับ ให้บินโดรนต่อไปนะ
ครับ
ครับ
ก็คืองานมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไร่ของท่านดร.กรโครงการ1โครงการ2
งานมากขึ้น ครับ
ที่ต้องดูแล แล้วก็จะมีของเกตหรือของหลายๆคนที่ใช้ RD 2551แล้วต้องการให้ท่านดร.กรไปดูแลนะครับ
ใช่ ครับ
รวมกระทั่งปรึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับการเกษตรจนกระทั่งได้ผลิตผลออกมาจนน่าพอใจ
ครับ
ก็ตอนนี้น้องอยู่ในทีมนี่ก็คือทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องโดรนอย่างเดียวก่อน
ครับ
โอเคก็เป็นการเข้ามามีผู้ร่วมงานเข้ามานะครับโดยท่านดร.กรเล็งเห็นว่า อนาคต กระทั่งสวนของท่านเองเนี่ยต้องใช้บุคลากรในการดูแลมากขึ้นนะครับก็เลยเกิดทีมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็และหลังจากนี้ซีทำหน้าที่
บิน
บินโดรนนะครับผม
ครับ
ก็ไปติดตามการดูแลโดยการบินโดรนกันครับ
ครับ
มาเข้ากล้องด้วยก็ได้มา
โน
ครับก็
ใช่ค่ะ
อย่างเห็นได้ในครั้งแรกด้วยนะ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นการสรุปงานในวันนี้ที่เรามาดูแลไร่ข้าวโพดของพี่เกดเดี๋ยวจะให้น้องซีพูดถึงความรู้สึกที่ว่าได้ใช้โดรนนะครับในการบินดูแล้วน้องซีจะใช้ดูมอนิเตอร์ถูกไหม
ครับดูมอนิเตอร์
ภาพข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ภาพข้างบนก็มีต้นสูงท่วมหัวก็มีพี่แล้วก็ใบเขียว
มี ใบเขียว
ใบเขียว
ทำงานร่วมกับน้องแพรนี่เป็นยังไงบ้างน้องแพรมี
ครับ ก็กำลังฝึกไปเรื่อยๆ
ฝึก แล้วน้องแพรประสบการณ์ที่ติดตามพี่ซีไปทำงานเนี่ย
ค่ะ
ผลงานกับต้นพืชเองกับเจ้าของสวนเจ้าของไร่นี่เขาตอบรับยังไงมั่ง
ก็ประทับใจ อาดี
นะ ประทับใจ รู้สึกมั่นใจไหมที่ได้มาร่วมงานกับมูลนิธิธนกรในการดูแล
มั่นใจมากค่ะ
มั่นใจมากเนี่ยเพราะว่าเห็นด้วยผลงานเป็นประจักษ์เนาะ
ใช่
แล้วพี่เกดครับ ผมอยากให้พี่เกดพูดถึง เขาเรียกว่าผลผลิต ก่อนหน้าที่เราจะใช้ RD2551 ที่พี่เกดจะใช้ RD2551 ดูแลเนี่ยผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
ประมาณ700โล800โลค่ะ
700 โล 800 โล
แล้วก็ มาลองใช้ RD 2551ก็จะได้ประมาณตันไร่ละตันตันร้อยตันสองประมาณนี้ค่ะ
ก็ประมาณก่อนหน้าที่ไม่ใช้ก็ประมาณ 700-800 พอหลังใช้
ใช่ ใช่
RD251 เสร็จแล้วเก็บผลผลิตครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ได้ประมาณ 1,100 1,200 เนาะสินะ
จ้ะ
ถือว่าเป็นไงสิ
ผลผลิตเพิ่
เพิ่
มมาก
มเป็นนัยยะที่
จ้ะ
ครับ
สำคัญเห็นเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นคือครั้งแรก
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็มั่นใจกับ RD251 นี่เป็นครั้งที่2ในการเริ่มปลูกตอนนี้เมื่อกี้ที่เราคุยมาสักครู่นี้อายุเขา45
ใช่ค่ะ
วันเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ สำหรับพันธุ์นี้เป็นพันธุ์
CPF 16
CPS 16อายุในการเก็บเกี่ยวเขาโดยประมาณ
ร้อยร้อย110ค่ะ
110 วัน
110 วัน
ถ้าแบบแห้งเลยก็ 115
ก็ประมาณเกือบ2 เดือนก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็จะได้เห็นเงินแล้วพี่เกดนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถึงได้ลองมาใช้เพราะว่ารอบแรกเราใช้
ประมาณ 3 ถึงเกือบ 4 เดือน
RD 2551ไปแล้วมันเห็นผล
ครับ
เห็นผลขึ้นเรื่อยๆและอันนี้เป็นครั้งที่สอง เราก็จะดูผลผลิตต่อไปว่าเราจะได้เพิ่มยอดขึ้นไปไหม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมให้น้องซีแชร์ประสบการณ์เพราะเขามีประสบการณ์ในการดูแลสวนข้าวโพด ยกตัวอย่างจังหวัดแพร่ที่น้องซีไปดูแล
ครับที่
ผลผลิตเขาเพิ่มขึ้นไหม
เพิ่มฮะที่อำเภอสองครับ
รอบแรกเพิ่มขึ้นรอบที่2เพิ่มขึ้นจากรอบแรกอีกหลังจากใช้
ผม เพิ่ม ใช่ครับ
RD251
ครับ
ของพี่เกดก็น่าจะมาแนวทางเดียวกันแต่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างสภาพ
ใช่
ใช่
อากาศด้วยอะไรด้วย
น้ำ
น้ำด้วย
ครับ
แต่พูดถึงเรื่องน้ำซีบอกถึงเรื่องน้ำพี่เกดเราเจอภัยแล้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พี่เกดทำไมยังดูสบายใจอยู่เลย
พอเราใช้ RD 2551พ่นค่ะพ่นแล้วความชื้นมันยังอยู่คงที่มันจะมีเหี่ยวบ้างเป็นบางที่แดดมัน
ครับ
มันโดนจริงๆ มันยังอยู่แบบเดิมค่ะมันยังต้นมันยังแข็งแรงต้นมันยังดีอยู่แต่มันจะมีส่วนน้อยที่เหี่ยวบ้างเพราะว่าเจอแล้งเที่ยวนี้เจอแล้งจริงๆ
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปค่ะว่าผลผลิตมันจะออกมายังไง
ผมถามนิดนึงพี่เกตเริ่มเชื่อมั่นดร.กรแล้วใช่ไหมท่านที่ท่านบอกว่า RD2551 เนี่ยสามารถทำให้พืชต่อสู้กับสภาพอากาศได้ทุกๆสภาพเลย
ใช่ค่ะ
เชื่อมั่นนะ
มั่นใจค่ะและทีนี้เราลองใช้ของเราไปแล้วนี่เราไปพูดต่อได้ว่าเราใช้ RD2551 จริง
ครับ
เราให้เขามาดูแปลงของเราเลยว่า เราใช้จริงๆเราไม่ได้พูดโกหก
ครับ
เพราะว่าเราจะติดป้ายไว้ตรงหัวมุมเลย เพราะว่ามันจะเป็นทางผ่านเขาก็จะถามข้าวโพดสวยเนาะ
ครับ
แปลงใครเนี่ยใช้อะไรถึงดี
อืม
มันจะเห็นความแตกต่างของแปลงข้างๆ
ใช่ครับเพราะว่าภาพเราก็จับให้เห็นแล้วนะว่ามันแตกต่างจริงๆนะเราไม่ได้มาพูดเพื่อที่จะดิสเครดิตอะไรของใครแต่ให้เห็นจริงๆว่าถ้าใช้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
RD2551 แล้วมันเป็นอย่างนี้
เนี่ยช่วงเนี้ยที่มันแล้งเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าข้าวโพดเราเป็นยังไง ความแตกต่างแต่มันจะแล้งแต่เราต้องไปดูผลผลิตอีกทีหนึ่ง
ครับ แต่ลึกๆก็ยังมีความมั่นใจว่าต้องดีแน่นอน
ใช่
ครับน้องซีเดี๋ยวเรามีงานต่อที่ไหนอีกครับเนี่ยในการดูแล
ก็จะมีส่วนข้างในตรงนี้ครับ แล้วก็ไปนาข้าว
งั้น ไปนาข้าวอีก
ต่อครับ
โอเคงั้นวันนี้ถือว่าสรุปงานน้องซีก็ทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบหมดในการทำงานเก็บบันทึกภาพไว้เรียบร้อยแล้วโอเค
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราทั้งหมดเลยพร้อมพี่เกตเจ้าของไร่นะครับแล้วก็จะลาท่านผู้ชมในช่องดรกรในของสวนนี้เนาะปิดงานกันไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา